สวัสดีครับวิดีโอนี้ผมจะพูดเรื่องของคอร์ดที่อยู่ในคีย์ E นะครับเราก็ผ่านมาหลายวิดีโอแล้วผ่านมาหลายคีย์นะครับในเรื่องของคอร์ดในคีย์ต่างๆนะครับซึ่งเหมือนเดิมครับผมก็จะพูดถึงคอร์ดในลักษณะที่มีพื้นฐานการสร้างมาจากบันไดเสียงนะครับหรือว่าทฤษฎีพื้นฐานมากกว่านะครับอาจจะไม่ค่อยคุ้นเคย นะครับหลายๆท่านซึ่ง มาจาก การคุ้นเคยจากคอร์ดในคีย์จากการเล่นนะครับเพราะส่วนใหญ่มันจะเรียงเป็น pattern pattern นะครับเป็นทางคอร์ดที่ มี มีลักษณะอีกลักษณะหนึ่งนะครับ ซึ่งนี้มันก็จะเรียงมาจากโน้ตในสเกลนะครับ นะครับไปตาม นี้นะครับอ้าวเริ่มกันเลยนะครับพูดไปก็จะ งงไปเองคนเดียวนะครับ อ่ะเริ่มจากคอร์ดที่มาจากโน้ตสามตัวนะครับโดย triad chord นะครับ E นะครับ คอร์ดที่สอง F sharp minor นะครับ F sharp minor คอร์ดที่สาม G sharp minor คอร์ดที่สี่ A คอร์ดที่ห้า B ใครจะทาบก็ได้นะครับ แล้วก็คอร์ดที่หก C sharp minor นะครับคอร์ดที่เจ็ด D sharp dim D sharp อย่างนี้นะครับ ยึดตามเบสตัวนี้ก็ได้นะครับ ตัวนี้นะครับโทษทีครับอันนี้ C sharp dim D sharp dim ตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าผมเล่นตรงนี้ก็พอนะครับเดี๋ยวจะงงกันไปใหญ่นะครับ D sharp dim แล้วก็ E อีกครั้งนะครับคอร์ดที่หนึ่ง E คอร์ดที่สอง F sharp minor คอร์ดที่สาม G sharp minor คอร์ดที่สี่ A นะครับคอร์ดที่ห้า B คอร์ดที่หก C sharp minor นะครับคอร์ดที่เจ็ด D sharp dim D sharp diminished นะครับแล้วก็ E อืมโทษทีครับ นะครับ นะครับ อันนี้คือคอร์ดที่มาจากสามตัวโน้ตนะครับถ้าคอร์ดที่มาจากสี่ตัวโน้ตจะพวก dominant เซเว่นนะครับถ้า E E major เซเว่นเนี่ยมาจับตรงนี้มันไม่ค่อยสันทัดคือมันไม่ได้เสียงโน้ตที่เป็นย่านสูงที่ทำให้ให้เกิดความความชัดเจนในเรื่อง E major เซเว่นนะครับก็เลยต้องมาจับตรงนี้แทน นะครับใครที่เล่นกีตาร์ไปเจอ E major เซเว่นอาจจะต้องหัดมาจับ จับแบบเหมือน E flat นะครับแล้วก็ยกขึ้นมา E flat major เซเว่นก็เหมือนกัน นะครับแต่ E flat มันไม่เน้นสายหกนะครับ อ้าวเริ่มใหม่นะครับโทษทีนะครับ E major เซเว่น นะครับ F sharp minor เซเว่น G sharp minor เซเว่น A major เซเว่น B เซเว่น C sharp minor เซเว่น นะครับแล้วก็ D sharp minor เซเว่น flat ไฟว์ แล้วก็ E major เซเว่น นะครับ อ่าอีกครั้งนะครับ E major เซเว่น F sharp minor เซเว่น นี่ก็ได้ ครับ G sharp minor เซเว่น A major เซเว่น B เซเว่น C sharp minor เซเว่น นะครับ D sharp minor เซเว่น flat ไฟว์ นะครับแล้วก็ E major เซเว่น อ่ะทบทวนกันอีกครั้งนะครับสุดท้ายนะครับอ่ะเริ่มจากคอร์ดสามตัวถ้าคอร์ดสามตัวก็จะเป็นคอร์ดห้วนๆด้วนๆนะครับก็คือ E ไม่มีเซเว่นอะไรสักอย่าง E นะครับ F sharp minor ก็ F sharp minor เฉยๆเลยนะครับจะไม่ค่อยมี เครื่องประดับมีทางวิชาการไม่มีไม่มี tension นะครับ tension ก็จะเกิดจากคอร์ดที่มาจากโน้ตสี่ตัวนะครับ เนี่ยสามคอร์ดสามตัวโดย triad chord ก็จะมี E นะครับ F sharp minor G sharp minor A นะครับ B C sharp minor D sharp dim แล้วก็ E นะครับพวก dominant chord คอร์ดที่หนึ่ง E major เซเว่นนะครับคอร์ดที่สอง F sharp minor เซเว่น คอร์ดที่สาม G sharp minor เซเว่น คอร์ดที่สี่ A major เซเว่น คอร์ดที่ห้า B เซเว่น C sharp minor เซเว่น D sharp minor เซเว่น flat ไฟว์ นะครับ แล้วก็ E major เซเว่น นะครับ ลองฝึกกันดูนะครับ อาจจะไม่ค่อยคุ้นหู แต่ว่าลองดูลองฟังเผื่อจะมีประโยชน์ในวันข้างหน้านะครับ อย่างน้อยก็เอามาช่วย เขาเรียกว่าเสริมเหมือนวิตามินนะครับ ให้ให้เราได้ความรู้กันเพิ่มขึ้นเผื่อที่วันข้างหน้าเราอยากจะแต่งเพลงก็จะได้มาคุยว่าเออเพลงใน คีย์เนี่ยจะแต่งเพลงคีย์ E ไหมมันมีคอร์ดอะไรที่มันจะใช้ได้บ้างที่จะ ทำให้ sound มันดูเออแปลกใหม่ขึ้นไปนะครับบางทีแต่งสิบเพลงมันเหมือนกันสิบเพลงเอออยากจะได้อะไรแปลกใหม่ก็ไปเพิ่มขึ้นไปมันจะ arrange ตัวเองได้ไปเรื่อยๆหรือว่าเอาไปช่วย apply ในการเล่น ของเราในปัจจุบันให้ดีขึ้นไปเรื่อยๆได้นะครับขอให้มีความสุขมากๆในการเล่นกีตาร์กันนะครับไว้เจอกันวิดีโอหน้าครับสวัสดีครับ